เขาเห็นพ้องต้องกันที่พวกเราต้องหยุดเจ้ามังกรร้ายตัวนี้แล้ว
ของมังกร Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย กาลครั้งหนึ่งถือกำเนิดเพลิงไฟของมังกร เป็นเรื่องราวของเพื่อนสองคนนี้ค่ะ ที่ชื่อว่าเฟย่าและไซรัสนะคะ เขาเนี่ยชอบมังกรมากเลย แต่ไม่เคยเห็นมังกรตัวจริงค่ะ ได้ศึกษาแต่ความดุร้ายของมังกรนะคะ ผ่านหนังสือจนวันหนึ่ง มีเรื่องราวที่ไม่ดีเกิดขึ้นในหมู่บ้าน เพื่อนสองคนนี้จึงออกตามหามังกรกัน เราไปดูกันนะคะว่าเพื่อนสองคนนี้จะเจอมังกรแบบใจร้ายขนาดไหนค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย กาลครั้งหนึ่งนะคะ ที่อาณาจักรแห่งเวทมนต์ค่ะ ในช่วงเวลาที่โลกนี้ยังไม่มีเพลิงไฟปรากฏนะคะ มีมังกรที่น่ากลัวตัวหนึ่งอาศัยอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านแห่งนี้ แม้ว่าไม่มีใครเคยเห็นเจ้ามังกรตัวนี้มาก่อน แต่ทุกคนก็ดูเหมือนจะรู้เรื่องราวของมันผ่านการอ่านหนังสือนี่แหละค่ะ เพราะมีการจดบันทึกเกี่ยวกับมังกรไว้อย่างมากเลยนะคะ เฟรย่าและไซนัสนะคะ เขาชอบอ่านเรื่องราวของมังกรมากเลย แล้วก็ชอบจำลองเป็น มังกรด้วยนะคะ ในวันหนึ่งค่ะในฤดูหนาวอันแสนนาน พายุใหญ่ก็มานะคะ เพื่อนสองคนนี้ก็คิดว่าสงสัยมังกรเป็นคนทำแน่ๆเลย พอกันที่เฟรย่าตอบ พวกเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว พวกเขาเห็นพ้องต้องกันที่พวกเราต้องหยุดเจ้ามังกรร้ายตัวนี้แล้ว พวกเขาก็ออกเดินทางไปนะคะว่ามังกรอยู่ที่ไหน แล้วก็พบว่าเจ้ามังกรอยู่ในถ้ำค่ะ แต่ว่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ พวกเขาเริ่มจะเป็นเพื่อนกับมังกรนะคะ มีการสัมผัสแล้วก็โอบกอดมังกรค่ะ เรื่องราวทั้งหลายที่เรามีอยู่นั้นเป็นเรื่องบอกว่ามังกรเป็นปีศาจชั่วร้ายนะ แล้วเฟย่าก็มีความคิดดีๆ ทำไมเราถึงไม่แต่งเรื่องขึ้นมาเองล่ะ กาลครั้งหนึ่งอาณาจักรแห่งเวทมนต์มีมังกรแสนสวยตัวหนึ่งอาศัยอยู่ทุกๆคนรักเจ้ามังกรตัวนี้ เมื่อมังกรได้ฟังการเล่าเรื่องราวนะคะ ก็รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นค่ะ จากมังกรสีฟ้าในหน้านี้อ่าในหน้านี้นะคะ มังกรเขาจะเป็นตัวสีฟ้า เมื่อได้รับความอบอุ่น มังกรก็จะเป็นสีชมพูเหลืองนะคะ นี่เจ้ามังกรสวยมากๆเลยค่ะ เจ้ามังกรก็เลยรีบลงจากภูเขาไปที่หมู่บ้านนะคะ เพื่อช่วยมอบความอบอุ่นให้แก่หมู่บ้านค่ะ จากวันนั้นเป็นต้นมามังกรจึงมีไฟอยู่ภายในของตัวเอง เพื่อให้พวกเราได้ระลึกถึงความสำคัญเป็นอย่างยิ่งค่ะ นั่นคือเราจะพบความจริงของเรื่องราวต่างๆได้ก็ต่อเมื่อเราได้ไปเห็นสิ่งนั้นด้วยตาตนเองนะคะ จบแล้วล่ะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ